มาชมดอกไม้หลังฝนตกหลายวันนะครับ ดอกไม้บานกำลังสวยๆเลย ดอกไม้ที่บ้านนะครับ วันอาทิตย์วันหยุดดูดอกไม้ในสวนหน้าบ้านกันนะครับ อันนี้ก็ดอกบัวดินนะครับ อันนี้อยู่ในกระถางนะครับ มี สวยๆเลยนะครับ อันนี้ ชมพูบานอย่างสวยเลย ต่อไปต่อที่ดอกบัวนะครับ ดอกบัวในอ่างผสมปูนนะครับ ผสมปูน สวยๆนะครับ กำลังงามเลยครับ บาน สีม่วงนะครับ อันนี้ก็ ล้มมา โดนฝน ต้น มันหกล้มมานะครับ ลงใส่กระถางปลา สาหร่ายสวยมากครับ สาหร่าย สาหร่ายสวยๆนะครับ ต่อด้วยดอกอะไรเนี่ยดอกของ บอนสีนะครับ ออกดอกอีกแล้ว ออกดอกกำลังงามเลยนะครับ นี่ก็ดอก ตูมๆกันนะครับ ตูมๆจุ่มๆกันเลยนะครับ กำลังจะออกจุ่มๆอยู่นะครับ สวยเลย ส่วนต้นนี้ก็โดนฝนมาโอ้ใบสวยเลยนะครับ ใบสวยเลย ต้นนี้ก็ออกนะครับออกเหมือนกัน กำลังงามเลยนะครับ ต้นนี้ก็ออกนะครับ วันนี้อัปเดต ดอกไม้ในบ้านนะครับ วันนี้ก็ หนอนกินนะครับหนอนกิน ก็ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เจอไอตัว อะไรอีก กำลังจะมากินราก กล้วยไม้นะ กล้วยไม้ก็กำลังจะออกดอกนะครับ จะออกดอกสวยๆ ออกดอกสวยๆเลยนะครับ ยังไม่บานหมดนะครับ เดี๋ยวก็ออกดอกอีกนะครับ รออีกนิดนึง รอไปอีกนิดนึง กล้วยไม้ กล้วยไม้นี้ยังไม่ออกดอกนะครับ นี่ครับโดนน้ำฝนนี้ ยังสวยเลยสดชื่นมาก อันนี้ก็กำลังจะออกดอกเหมือนกันนะครับ กำลัง โผล่ออกมานะครับนี่กำลังโผล่ออกมา เห็นไหมครับกำลังจะโผล่ออกมานะครับ กำลังจะออกดอกอีกนะครับต้นหนึ่ง อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ กำลังสวยๆเลยนะครับ ชมดอกบัวในอ่างนะครับ กำลังบานสวยเลยนะครับอันนี้สีม่วงนะครับดอกนี้สีม่วง แดดร้อนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสาหร่ายในอ่างนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่ชมให้กำลังใจ T&in ชาแนล ตลอดมาเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับมีหอยด้วย ขอบคุณมากครับสำหรับการ กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณครับผม